สุดยอดครับ ตอนนี้กำลังจะลงเรือไปชมชม Fjord ครับ
แกจะบอกว่า
อยู่ที่เมือง Flam นอร์เวย์ฮะ สวยมาก
ก็ตอนแรกจำได้ปะตอนที่เพลงนี้ที่ไปกินแล้วที่ถึงรู้ว่าเราจะมาแกรู้บอกว่า หนาวจะ เออทำไมไม่ไปออสเตรีย
Thank you.
แล้วที่ดูถ้าเขาเห็นเรา แรงแล้วอ่ะ สวิตช์ได้ขนาดนี้ นี่คือห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำฮะ
อันนี้คือถุงกับข้าว ข้าวกล่อง